มา มา เอา ห้าพัน ห้าพัน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วครับสล็อตเอวาสล็อตของเราครับ แตกไม่ยากครับ และเล่นโดยจารย์ทวยนี่ สวัสดีครับ ผมเอวาสล็อตนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสมัครสมาชิกง่ายๆแค่สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ท่านกรอกเลขเบอร์มือถือของท่านแล้วกดถัดไปครับ ขั้นตอนที่สองให้ท่านกรอกเลขบัญชีของท่าน ชื่อบัญชี ชื่อธนาคารนะครับ แล้วก็ ชื่อบัญชีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ให้ท่านกรอกรหัส password ที่ท่านต้องการใช้ใน เอวา Slot นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ของท่านนะครับ แล้วกดถัดไป หลังจากนั้นครับ เอวา Slot จะส่งรหัส ไอ ดี แล้วก็ password ที่ท่านได้ตั้งเอาไว้มาให้ท่านครับ แค่นี้ท่านก็จะสามารถร่วมสนุกกับ เอวา Slot ง่ายๆได้แล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ กับจารย์ทวยจากช่องจารย์ทวย Channel นะครับ วันนี้ก็เหมือนกับเช่นเคยนะครับ กับ Seven Day Seven Slot นะครับ คอนเทนต์นี้มีมาให้ลุ้นให้สนุกกันแน่นอนครับ วันนี้ดูครับว่าผมจะเล่นเกมอะไรนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเกมต่อไปนะ ก็คือเกมมังกรนั่นเองนะครับ และก่อนเริ่มคลิปก็ขอเตือนกันเหมือนเดิมนะครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ย้ำถ้าใจไม่นิ่งอย่าเว่งเส้นทางนี้ ด้วยความห่วงใยจากใจยาจกนะครับ วันนี้เน็ตก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาเริ่มกันเลย ผมก็จะเหมือนเดิมครับ สายหนักครับ หมัดหนักครับ ไป ยี่สิบห้าบิตครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามหมื่น หนึ่งนะครับ ดูครับว่าจบเกมผมจะ ได้เท่าไหร่หรือจะเสียเท่าไหร่ครับ ดูกัน สามหมื่นหนึ่งเก้านะครับ ดูครับ มา มา เอา ห้าพัน ห้าพัน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วครับ สล็อต เอวา สล็อตของเราครับ แตกไม่ยากครับ และเล่นโดยจารย์ทวยนี่ บอกได้คำเดียวครับว่า ปัง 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 วันนี้ไม่มีเสียนะครับ บอกเลยครับ วันนี้ไม่มีเสียแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกหนึ่งพันครับ บอกได้คำเดียวครับว่าวันนี้ไม่มีเสียครับ โอ้ไม่เอาอะไรแล้วครับ เพราะแจ็คพอตแตกไปแล้ว แตกไปแล้ว เรียบร้อยครับ ปล่อยชิลครับ วันนี้จารย์ทวยขอบ่นไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ครับ สิบห้า อีก สิบห้า บิตครับ ดูครับของเราครับ สล็อตของเราเล่นง่ายนะครับ ระหว่างรอนะครับ ก็ขอ บ่นนะครับ วันนี้ ไม่ใช่บ่นเนี่ยเขาเรียกว่าขอฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องจารย์ทวยนะครับ จารย์ทวย Channel นะครับ รับรองครับจะมีคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะครับ ของ สล็อตนะครับ มาให้ดูให้รับชมครับ เคล็ดลับการ เขาเรียกอะไรหารายได้ง่ายๆจากสล็อตเนี่ยมันเป็นยังไงครับ แล้วก็จะ มาหาให้ดูนะครับ วิธีการเยอะแยะมากมายครับ ทริคเล็กๆน้อยๆครับ อย่างที่บอกครับ เราไม่เน้นเอารวยครับ เราเน้นแบบว่า เก็บเล็กผสมน้อยครับ ต่อตอดหาค่าข้าวค่าขนมครับ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ย้ำถ้าใจไม่นิ่ง อย่าวิ่งเส้นทางนี้ด้วยความห่วงใยจากใจยาจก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  เอาละครับ สองที่สุดท้ายครับจะเป็นอย่างไรจะได้อีกไหมครับ อีกหนึ่งครั้งครับ จะได้ไหมครับ ทิ้งทวนไหมจะมีทิ้งทวนไหม โอ้โห ไม่มีนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ Seven Day Seven Slot นะครับ อี พี ที่หกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจารย์ทวยด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมสนุก ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ทีมงานจะมีลิงก์ด้านล่างมาให้แล้วนะครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็จารย์ทวยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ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 